สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีมีน้ำพริกกะปิกุ้งสด กับปลาทอดกรอบๆ กินได้ทั้งก้างเลย แคลเซียม ผักสดจ้าวันนี้ ดอกอัญชันก็สามารถกินเป็นผักสดได้นะจ๊ะ มีแตงกวา มีมะเขือเปราะ ป้าจีจะพาไปกินข้าวท่ามกลางบรรยากาศ สายหมอกจ้ะ วันนี้ฝนตก ฝนตกเข้าพรรษา ฝนพรำพรำมีหมอก ทั้งวันเลยจ้า เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะจ๊ะ มาจ้าเพื่อนๆมากินด้วยกัน หมอกก็มาบ้างเป็นครั้งคราว ตอนนี้ฝนก็หยุด มาค่ะ มาลงมือ กับป้าจีลุงพล วันนี้กินข้าวกับลุงพล น้ำพริกกะปิกุ้งสด
ยังไม่แก่เลยเรียกลุงแน่ เพิ่งจะ ห้าสิบกว่า ให้กิน
นี่ กะปิไอ้กุ้งสด อร่อย
แล้วก็
สูตรนี้ต้องใส่กุ้งสดด้วย
แล้วก็ แล้วดอก
ใส่มะเขือพวง
แล้วดอกอัญชันน่ะกินยังไง
กินสดๆเลยจ้า
อืมเออ ดอกสีม่วงเหรอ มันไม่ ไม่ใช่อะไรอะไรก็ม่วง
เออเออก็ม่วง คืออะไร <laughs> งง
ถ้ากินฟักทองอ่ะอะไรอะไรก็เหลือง
บานทอดกรอบ
ถ้ากินดอกอัญชันอ่ะ <laughs> ก็สีม่วงอ่ะ
ๆน้อยเดียวไม่ม่วงหรอก ถ้าเป็นเป็นสวนมันจะม่วง
อ้าวพอจะมาถ่ายไปไงหมอกหาย
<laughs> แดดมาด้วยนะ อยากจะให้ คุณผู้ชมดูหมอกตั้งหน่อย
มันก้อนๆไหลมาเลย
ต้องดูด้วยตาเปล่าถึงจะ สัมผัสด้วยตาเปล่ามะเขือแก่
ไม่ลอยเข้าบ้านอ่ะ
เขือพวง
สนเนี่ยพอโดนฝนมาเขาห่อห่อตัววะ รู้ไหม
นอกจากที่จะตกลงแบบ ตามน้ำฝนกับห่อไว้ ตัดลำดวนสิ่งนี้ออกให้เพกาขึ้นมันจะได้ออกลูก
โอ้เคยสูงขนาดนี้แล้วเป็นกลาง
เมื่อมันได้หัวปีมันก็น่าจะออก
เดี๋ยวมันแค่
เผื่อได้ลุ้น
เดี๋ยวมันก็เป็น แค่
อะไร
พี่กาแขะ ตัดอย่างนี้แหละจะได้ให้มันสูง สูงเก็บยาก
ไม่ สอยเขาก็ไม่ยาก เก็บบนบ้านได้เลย
อืม เออวันนั้นเห็นที่รีสอร์ทเสียสิน
ปลูกด้วยเหรอ เพกา
สูงมาก สูงแล้วตึกสามชั้นอ่ะ ห้องมันจะเป็นไง
อืมลองกินสดดูนะเพื่อน
อ่ะลองกินดูแล้วรสชาติยังไงอธิบายเลย
ก็เหมือนเป็นผักชนิดหนึ่ง
ยังไงเป็นเฟื่อนหวาน
กรอบๆมีรสหวานตรงเกสรเขา นิดหนึ่ง
ๆให้พากิน
เพื่อน วสันต์ที่ ทำงานที่ธกส ของเขาก็ปลูกเขาก็กินทุกวันนี้กับน้ำพริก พริกปลาป่นปลาทูกินได้หมด มันก็ส้มตำ
ว้า ว่าไงทำมาแต่จางๆฮะ ไหลมาโอ้โห ลมมันแรงอ่ะ นี่ เนี่ยปลา นิลทอดนะฮะเป็นปลาจากเขาเอ่อเขื่อนลำตะคองครับตัวสองโลกว่า ทอดกินโอ้ หวานครับเป็นปลาธรรมชาติ
นี่จ้าต้นเพกาหรือต้น บักลินฟ้า ปลูกมาสิบปีแล้วแหละ เพราะว่าปกติเขาจะสูงชะลูดใช่ไหม ตัดออก กิ่งไม้เขาจะเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะได้เพกาแบบเตี้ยๆเนี่ย กิ่งลำดวนหงำมันอยู่ ป้าจีเลยบอกให้ลุงพลตัดออก จะได้กินลูกจ้ะ อันนี้น้องไก่เขาก็มาหากิน ดอกถั่วบาซิน สีเหลืองๆนะจ้า เขาชอบกินกันมากเลย ดอกเหลืองๆก็จะมีน้ำหวานอยู่ข้างในนะ ป้าจีลองชิมดูแล้วหวาน บาซินก็ปลูกคุมดินไว้ทนแล้งดีมากเลย คุมวัชพืชอื่นไว้ได้ แต่ต้องใช้เวลากับเขาหน่อย พอเขาสวยงามแล้วเขาก็จะแผ่จ้า ป้าจีขอจบคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะ ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนสายหมอก บนเขายายเที่ยง ขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะ